เอาละฮะก็สวัสดีชาว Dr.Stone ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Dr.stone ฉบับ manga ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ความเดิมตอนที่แล้ว senku เซโนและโครมได้รวบรวมข้อมูลหาจุดกำเนิดแสงสีเขียวอยู่นานสองนานจนแล้วจนรอดพวกเขาก็หามันเจอในที่สุดแต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือ True Wallet ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยโอเคเข้าเรื่องจุดที่ทั้งสามคนหาเจอในการหาคำตอบเกี่ยวกับแสงนั้นที่นั่นคือป่าอเมซอนนั่นเองพวกเขาต้องล่องเรือขึ้นไปที่แม่น้ำอเมซอนโครมไทจูได้ยินดังนั้นทั้งสองดูตื่นเต้นมากๆการที่จะไปสำรวจรวบรวมข้อมูลครั้งนี้ต่างกับเกณฑ์ลึกลับเลยเขาเกรงว่าการไปที่นั่นนั้นอาจจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ทำให้ถึงตายเลยก็ได้อูเขียวก็ทำหน้าซีดเสียวไม่ต่างกันเพราะที่นั่นมันเป็นสถานที่ที่นักสำรวจเคยไปตายกันมาแล้ว senku แม่งก็พูดให้คนอื่นกลัวเข้าไปใหญ่พวกเราจะไปคุยกับยุงที่เจาะเสื้อผ้าเราทะลุและรวบรวมข้อมูลที่น่าขนลุกที่นั่นด้วย <laughs> สีหน้า senku ตอนพูดเนี่ยชั่วร้ายโคตรๆส่วนเส้นทางไปณจุดๆนั้น senku จะต้องเดินเรือเลาะๆขึ้นไปทางมหาสมุทรจนไปถึงที่นั่นแต่ปัญหาของเขาตอนนี้คือเชื้อเพลิงมันไม่พอแต่โชคดีที่เครื่องยนต์เรือลำนี้ใช้พลังงานเตาถ่านพวกเขาจึงต้องลงพื้นที่ตัดไม้ทำลายป่าเพื่อเอามาเป็นเชื้อเพลิงสักหน่อยซึ่งระหว่างนี้เองสแตนรีที่มีทั้งเชื้อเพลิงน้ำมันสำรองเขาก็ได้คืบคลานมาหาพวก senku เรื่อยๆอย่างรวดเร็วส่วนทัพ senku เองก็มีแต่ต้องช่วยกันตัดคนละไม้คนละมือกันต่อไปไม่เว้นแม้แต่สาวน้อยรูน่าก็ตาม ตกข้ามมาไทจูยังคงตัดไม้อย่างสุดกำลังเหมือนเดิมแต่แล้วอยู่ๆมีอักษรปริศนาคำว่า Hell ที่แปลว่านรกปรากฏบนเหนือหัวเขาซะได้ไทจูรู้สึกตกใจมากๆคิดว่าเป็นฝีมือไวส์แมนแน่ๆจึงไปรีบรายงาน senku ทันทีสายตาทุกคนได้จับจ้องไปสิ่งนั้นกันหมดโคฮาคุที่มีสายตาดีคนเดียวก็มองอยู่สักพักเธอเห็นมันเป็นผ้าใบบางๆเท่านั้นเองจากคำพูดโคฮาคุเมื่อกี้ senku กับเซโนคาดว่ามันคือว่าวที่ทาสีเรืองแสงเอาไว้ ถัดเช้ามาอีกวันพวกเขาเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุต่อเพื่อมาดูมันอีกครั้งภาพตรงหน้าสร้างความตกตะลึงให้กับพวก senku อย่างมาก มันคือบ้านหลังกลมๆกับว่าวที่ทาสีเรืองแสงจริงๆและมันยังมีบางสิ่งอยู่ข้างในอีกด้วยมันค่อยๆคลืบคลานออกมาและแล้วก็ปรากฏตัวสิ่งนั้นก็คือสาวน้อยนายูนั่นเอง พอซุยกะเห็นหน้าเธอปุ๊บรู้ได้ทันทีผู้หญิงคนเนี้ยเป็นโรคสายตาพร่ามัวแน่ๆเธอจึงถอดหมวกเพื่อยืนยันตัวเองว่าเราเนี่ยก็เป็นโรคเดียวกันนะและการที่ทั้งสองได้เจอกับคนที่มีโรคเหมือนกันมันเป็นสัญญาณที่ดีที่พวกเธอทั้งสองจะเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันและกันมีการจะกระโดดกอดกันด้วยนะแต่เพราะสายตาสั้นนั่นแหละเลยไปกอดต้นไม้แทน เมื่อ senku รู้ว่าสายตาเธอสั้นจึงสร้างแว่นให้ซะเลยและนี่ก็คือโฉมหน้าของสาวน้อยหน้าอยู่เรียกได้ว่าน่ารักโคตรๆถูกใจสายโลลิคอนจริงๆเธอรู้สึกดีใจมากๆที่แก้วิสัยทัศน์การมองเห็นให้เธอได้คุณเธอก็ขอบคุณกันไปเซโนเห็นหน้าเธอแบบชัดๆทำให้นึกถึงใครบางคนออกทันทีจึงถามชื่อไปเธอคือด็อกเตอร์เชลซีเหรอไอสัตว์ใช่เหรอวะเชลซีนะนี่มันสโมสรปะวะ ด็อกเตอร์เชลซีเห็นเซโนปุ๊บก็ถามชื่อกลับคุณคือเซโนนี่ senku ก็ถามเซโนบ้างผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนนายเหรอเซโนตอบไม่ใช่ไม่เคยเจอหน้ากันด้วยซ้ำพอเซโนพูดมาแบบนี้คุณเชลซีจึงต้องอธิบายเหตุการณ์ที่เธอเจอกับเซโนสักหน่อยซึ่งวันก่อนประชุมผู้เชี่ยวชาญเธอเคยเดินชนเซโนมาก่อนซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นเธอบอกว่าพวกเราได้กลายเป็นเพื่อนซี้ไปแล้วนะและด้วยการอธิบายของเธอทำให้เซโนนึกออกซึ่งในช่วงเวลานั้นวันที่ senku โพสต์ทางโซเชียลเกี่ยวกับการกระจายรูปปั้นนกทั่วโลกเธอได้รับเชิญมาประชุมผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ด้วยเธอคืออัจฉริยะนักภูมิศาสตร์ด็อกเตอร์เชลซีไงล่ะเธอจำโลกทั้งใบไว้ในหัวเธอหมดแล้วพูดชมมาขนาดนี้เล่นเอาเธอนี่หน้าแดงเขินอายไปเลยแม้พอเขินหน้าแดงใส่เซโนอย่างนี้กองอวยก็มีหวังว่ามึงจะเป็นเมียกันนะ หลังจากนั้นเธอก็เล่าช่วงที่เป็นหินในช่วงเวลานั้นเธอยังคงตื่นอยู่ตลอดเวลาเพราะจากการที่มีทหารนายหนึ่งตะโกนก่อนโดนแสงคือสแตนลีย์นั่นแหละที่มันตะโกนบอกอ่ะ เธอเลยพยายามคุมสติให้อยู่ตลอดเวลาการฟื้นฟูของเธอล่าช้ากว่าเซโนสามปีเซโนก็ถามเธอไม่เห็นป้ายที่เราบอกให้ไปทิศเหนือหรอทำไมถึงไม่ตามพวกเราล่ะ คำตอบสำหรับเธอนั้นง่ายมากๆเพราะเธอสายตาสั้นจึงทำให้อ่านภาษาไม่ชัดเจนไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้กันแน่ที่เขียนเธอเลยเดินไปทางทิศใต้แทนเนื่องจากที่นั่นส้มเติบโตได้ดีนั่นจึงเป็นตัวเลือกหลักสำหรับเธอ senku ก็ถามต่อเชลซีเธอรู้จักพื้นที่แบบไหนเพื่อจะเติบโตหรอคำตอบที่ได้มาคือเธอใช้เวลาส่วนใหญ่วิจัยลงภาคสนามต่างๆจนพบแร่สฟาเลไลท์ที่นำไปต้มน้ำเป็นสารเรืองแสงมาเขียนลงว่าวขอความช่วยเหลือนั่นเองแต่พอสายตาไม่ดีนั่นแหละจากคำว่า help ช่วยเหลือกลายเป็น Hell นรกซะงั้นเมื่อปริศนาต่างๆแก้ไขกระจ่างแล้วทีนี้ senku ก็ขอคำแนะนำเส้นทางลัดบนบกที่จะไปจุดๆนั้นในป่าอเมซอนจากเธอเชลซีก็ยินดีช่วยอย่างยิ่งเธอดูแผนที่แป๊บเดียวจากนั้นก็แนะนำเส้นทางได้ทันที ซึ่งเส้นทางที่เธอแนะนำนั้นมันเป็นจุดตัดไปอเมริกาใต้ที่นั่นจะมีภูเขาเล็กๆและสไลด์ลงมาตามแม่น้ำจนสุดสายเพียงเท่านี้ก็ถึงแล้วเมื่อพูดถึงสไลด์จากที่สูงๆนั่นหมายความว่าพวก senku จะต้องขึ้นไปที่สูงๆซะก่อนเชลซีก็คิดเล่นๆถ้ามียานพาหนะที่มีน้ำหนักเบาๆขี่ผ่านเส้นทางนั้นได้ก็คงจะดีอย่างมอเตอร์คอร์สแบบนี้น่ะเพียงเท่านั้นแหละความคิดนั้นจะไม่ใช่ความคิดอีกต่อไปเพราะ senku จะลงมือสร้างมันขึ้นมาจริงๆและนี่ก็เป็นเนื้อหา Dr.stone ฉบับ manga ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผมต้องขอบอกก่อนนะครับเนื่องจากผมไม่ค่อยเป็นภาษาอังกฤษมากเลยไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่าไอตอนนี้คำศัพท์มันก็ยากเซ่อเหลือเกินเอาเป็นว่าถ้าผมใช้ภาษาผิดยังไงก็เม้นบอกผมได้นะครับจะได้เอาไปแก้ สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาทำ